สวัสดีครับ วันนี้สวนบอนสีพระทำจะมารื้อกระถางล้างหัวแล้วก็แยกหน่อ บอนสีนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือนำโชคที่เราคัดออกเมื่อ EP ก่อนนะครับ เราจะมาดูหัวของเขานะครับ หลังจากที่ EP ก่อนนั้น เรา แค่คัดมาเฉยๆนะครับ คัดมาแต่ยังไม่ได้เช็คดูว่าหน่อกับหัวเขาจะใหญ่แค่ไหนเขี้ยวจะเยอะแค่ไหน นะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับเราไป รื้อกระถางล้างหัวพร้อมๆกันนะครับ อาจจะมีมากกว่า นำโชคก็ได้นะครับ อีกต้นหนึ่งที่คัดมานั่นก็คือ9ทับนะครับ ได้หลายท่านบอกว่าอยากได้หน่อ9ทับมากกับนำโชค นะครับ ก็จะมาคัดแยกให้ดูว่าจะได้สักกี่หน่อจะพอกันหรือไม่นะครับ ไปรับชมกันนะครับ เราจะมาเริ่มจากกระถางต้นใหญ่ก่อนนะครับ ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ ที่เห็นก็คือ1หน่อ ที่ชัดเจนเลยก็คือ1หน่อ นะครับ แต่เรามาดูว่าจะมีเขี้ยวอื่นออกมาอีกไหม นะครับ นี่ครับ นี่โอ้หน่อใหญ่อยู่นะครับ ต้น คือกว่าเขาจะแทงขึ้นมาอยู่เหนือกระถางได้เนี่ยก็ผ่านชั้นใบไม้พอสมควรอยู่หัวเขาก็ลงลึกอยู่นะครับ ดูว่านอกจากจะแยกหน่อแล้วเนี่ย จะผ่าหัวได้หรือไม่โอ้นี่ไงนี่ไงครับนี่นี่นี่ นี่อีกหน่อหนึ่งนี่กำลังออกมา อันนี้หน่อหนึ่งนะครับ แสดงว่าโอ้นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ก็มีอีกนะครับ แสดงว่าถ้าปล่อยไว้อีกสักเดือนหนึ่งก็จะ เพิ่มมาเป็น3หน่อ แต่เราก็ไม่เป็นไรครับ เรารื้อแล้วก็ผ่าเลย นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปล้างแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะ รื้อออกให้ครบทั้งสามกระถางเลย โอ้ตัวนี้ หน่อสูงมากเลยตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้หน่อค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ต้นใหญ่แล้วตัวนี้นะครับ ต้นใหญ่แล้ว อันนี้น่าจะจัดส่งลำบากอยู่ เพราะว่าก้านยาว เนี่ยมีหน่อเล็กๆขึ้นมาด้วยเนี่ยเวลารื้อนะครับ ต้องเบาๆแล้วก็ระวังเพราะว่า เนี่ยครับ หัวเขาก็เริ่มโตแล้ว แล้วทีนี้เวลาแยกเนี่ยมันจะมี เนี่ยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยนิดเดียวก็คือหักเลย ให้ดูหน่อเนี่ยนี่เขามีหลายหน่ออยู่นะครับ1 2เนี่ย แล้วตัวนี้เป็นหน่อใหญ่ เนี่ยครับ แค่เราแตะนิดเดียวหน่อเนี้ยน่าจะหักนะครับ น่าจะหักแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ผ่าทำจำนวนได้ นะครับ เดี๋ยวล้างแล้วค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง กระถางที่3ครับ ตอนนี้น่าจะมี2หน่อได้ที่โตแล้วนะครับ โอ้รากแน่นมากนะครับ รากแน่นมาก นะครับ ประมาณ2หน่อได้ นะครับ นำโชคนี่ก็ ไม่น่าจะพอนะดูจากลักษณะแล้วน่าจะ <laughs> ส่วนหนึ่งก็ต้องรอนะครับต้องรอผ่าหัว นะครับถ้าเอาเฉพาะแยกหน่อไม่น่าจะพอกันเพราะว่า ต้นนี้มีอยู่4หน่อ แต่น่าจะปล่อยได้แค่3หน่อเพราะว่าอีกหน่อนึงเนี่ยครับเขาโตมากแล้วนะครับส่วนเรื่องหน้าตาของเขาไม่ต้องเป็นห่วงครับกัดชมพูด่างชมพูป้ายชมพู ป้ายชมพูนะครับป้ายชมพู ทุกใบทุกหน่อนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ล้างหัวแล้วก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ล้างหัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู กันทีละต้นทีละหน่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาแยกกันนะครับแยกกัน ทีละหน่อเลย นี่นะครับ อันนี้เราก็จะ บริเวณนี้เลย นี่นะครับ นี่ มีเขี้ยวติดมาด้วยนะครับนี่ มีเขี้ยวติดมาด้วยนะครับ อันนี้หน่อที่หนึ่ง ถ้าไม่รีบก็คือฝากเลี้ยงได้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวไปผ่า นะครับจะนำไปผ่า วิธีการผ่าหลายๆท่านคงได้เห็นนะครับได้เห็น ในหลายๆ EP แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ได้อีกหน่อหนึ่งครับนี่ครับ นี่ ใบกลมกลิกเลยนะครับ อันนี้ก็ผ่านะครับเดี๋ยวจะผ่า ส่วนตัวนี้ครับโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นตัวกลางตัวแม่ ตัวนี้เป็นหน่อ เนี่ยครับแต่ละหน่อนี่คือมีเขี้ยวติดไปด้วยนะครับ นี่ได้เขี้ยวติดไปด้วยนะครับ นี่ครับ ปลายเรียบร้อย มีเขี้ยวติดด้วย นะครับ ก็ นี่อีกหน่อหนึ่ง ฝากเลี้ยงก่อนก็ได้ถ้าไม่รีบนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะฝากเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ได้หัวใหญ่เลยเนี่ย นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยครับ แต่ละหัวก็คือมีเขี้ยวมีอะไรติดไปด้วยนะครับ ก็จะต้องอนุบาลไว้ก่อนนะครับอนุบาลไว้ก่อนได้ทั้งหมด5หน่อ ได้ทั้งหมด5หน่อด้วยกัน นะครับ5หน่อ ส่วนตัวนี้อีก3หัว ก็จะทำการ ผ่านะครับก็จะทำการผ่า อันดับแรกเราก็มาเหมือนเดิมครับ แยกหัวออกก่อน ออกจากตัว ต้นแม่นะครับ หลังจากที่เราแยกหัวแล้วต้นแม่จะเรียกว่าไม้จอมนะครับ จะเรียกว่าไม้จอม ช่วงนี้ก็ดูกันเพลินๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดต บอนสีสวยๆใน EP ถัดไปนะครับ ช่วงนี้มาแยกหน่อทำจำนวนกันก่อน เพราะว่าหลายๆต้น ออกตัวนี้นะครับ เอานำไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะครับนำไปแช่น้ำให้เขาออกรากนะครับ ให้เขาออกรากนะครับ ช่วงนี้เราต้องทยอยผ่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนะครับ ต้องทำจำนวนผ่าไว้เยอะๆนะครับ ส่วนต้นไม้ก็กำลังออกหน้าสวยๆเยอะนะครับ จะค่อยๆทยอย อัปเดตให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆ ทั้งไม้เก่าไม้ใหม่ก็จะมาอัปเดต บางคนก็ สอบถามหาไม้เก่าก็เยอะนะครับ หรือบางคนชอบไม้ที่เป็นตับเป็นคอลเลกชัน สะสมตับต่างๆ อย่างนี้ก็มี นะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทุกท่านเลย บางท่านก็ ขอมาเยอะนะครับ อยากจะชม ต้นที่พร้อมจำหน่ายอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น โปรนะครับ ในราคาเบาๆ แบ่งปันราคาเบาๆ รอติดตามเลยนะครับ มีแน่นอนตอนนี้ต้นโตๆฟอร์มสวยๆ ไซส์ตั้งแม่ราคาเบาๆ นะครับ จะลงมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันแน่นอน นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ทั้งหมด 3 หัวด้วยกันนี่ครับ 3 หัว แต่ละหัวก็คือมีหน่อ ติดมาเรียบร้อย แล้วก็มี เขี้ยวติดมาพร้อมที่จะผ่าทำจำนวนแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมา เช็คดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาหัวใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เราตัดออกเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเป็นตัวหนอนเนี่ยเราแยกออกต่างหากเลย นะครับ เราจะแยกตัวที่เป็นหนอนนี่ออกก่อน นะครับอย่างจริงๆตัวนี้ลงกระถางได้แล้วนะครับ หน่อเขาก็ใหญ่แล้วนะครับ นี่ ครับ ลงกระถางได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ นี่ครับ แบ่งแยกได้เลย ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ นี่อันนี้ก็จะได้อีก3แล้วในนี้ก็ยังมีเขี้ยวติดไปอีกนะครับ ต้องรอนะครับ ตัวนี้ต้องรอให้เขาใหญ่ก่อนแล้วค่อยแยกอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับ ไม่ต้องไปเบียดเสียดเขามากนะครับผม นี่ ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับ เพราะว่าเขาจะได้โตไวๆนะครับ ไม่ต้อง เสียดาย นะครับผม ตัวไหนที่เขี้ยวเขาห่างกันก็ผ่าแยกได้เลย นะครับ ตัวไหนที่ไม่มีเขี้ยวก็อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า เขาต้องได้สารอาหารไป สร้างเขี้ยวของเขานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็นำไปล้างน้ำเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ผ่าแล้ว ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ บางชิ้นเราต้องเคลียร์รากให้สะอาดนะครับ เราจะได้เห็นว่า ตรงไหนเขามีเขี้ยวบ้างนะครับ การเคลียร์รากก็ สำคัญเหมือนกัน เราจะได้เห็นว่า ชิ้นผ่าตรงไหนเขา มีเขี้ยวมีหน่อ อย่างเงี้ยตัดออกได้เลย เขาจะเป็นหน่อแล้ว นะครับ แล้วค่อยมาแยกตรงนี้กันต่อ ค่อยๆทำไปก็เดี๋ยวก็ชำนาญเองนะครับสำหรับ มือใหม่แรกๆก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะแบบระวังกลัวว่าจะโดนเขี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอาจจะผ่าช้าหน่อยแต่ถ้าชำนาญแล้วก็แป๊บเดียวครับ เห็นหน่ออยู่ตรงไหนก็แยกออกเลย เนี่ยครับ เราต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายชิ้นอยู่นะครับ ผ่าชิ้นใหญ่ไปเลย ใครได้ไปก็คือคุ้มนะครับ <laughs> ใครได้ไปก็คือคุ้มเลยเพราะว่า ชิ้นใหญ่นะครับใบแรกมาก็คือเปิดหน้าสวยแน่นอนนะครับเพราะว่า เขาได้รับสารอาหารเยอะนะครับใบแรกก็จะเปิดหน้าสวยงามเลย นะครับ นี่ นี่หัวสุดท้ายนะครับหัวสุดท้าย ก็ได้เป็น20ชิ้นอยู่นะครับ ก็ได้มาเพิ่มอีกหลายต้นอยู่ นี่ครับ หลังจากที่เรา ผ่าหัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็แช่น้ำปูนใสหลังจากนั้นผึ่งลมให้แห้งหมาดๆแล้วค่อยบรรจุลงกล่อง ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับวันนี้พาทุกท่านมา อัปเดตนะครับรื้อกระถางล้างหัวแยกหน่อวันนี้เป็นนำโชคเป็นคิวของนำโชค นะครับนี่ครับนำโชค นะครับนี่ เป็นคิวของนำโชคนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด5หน่อด้วยกัน ส่วนตัวนี้เป็นไม้จอมแล้วนะครับเป็นไม้จอมเรียบร้อยนะครับ เป็นไม้จอมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะนำไป แช่นะครับนำไปแช่ ให้เขาออกรากนะครับก่อนที่จะลงกระถางต่อไป นะครับส่วน เนี่ยครับบรรดา ชิ้นผ่าก็นำไปล้างเตรียมบรรจุแล้วหน่อก็คือลงกระถางได้เลยนะครับตัวนี้คือหน่อของเขา นะครับโอเควันนี้ก็ผ่านพ้นไปกับภารกิจรื้อกระถางล้างหัวแยกหน่อทำจำนวนบอนสีนำโชค นะครับขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอนสีพระทำแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับจะได้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับถ้าคลิปมันเว้นระยะห่างหลายวันก็ให้ทำความเข้าใจว่าติดศาสนกิจนะครับมีภารกิจที่วัดแล้วก็ที่ข้างนอกที่จะต้องไปทำนะครับถ้าเกิดมีเวลานะครับก็จะเข้ามาที่สวน นะครับแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่องบอนสีพระทำไว้ด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ EP หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร